ครับ
เราไปองค์ประกอบภาพที่ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย
อา
กำลังจะมีเลือกตั้ง
มีเรื่องอีกแล้วเหรอ?
อบจหมดวาระกันเป็นไล่กันไป
โอ้โฮ อืม
นี่มาถึงแล้วนะครับอบจจะมีการเลือกตั้งในวันที่หนึ่งกุมภา
ว้าว
ซึ่งข้อแปลกอย่างหนึ่งหนึ่งกุมภาตรงกับวันเสาร์ซึ่งปรากฏการณ์การเลือกตั้งของเราไม่เคยมีวันเสาร์ใช่อันนี้เราก็มันอยู่ที่กฎกกทางกกตเป็นผู้กำหนดนะครับ
ครับ ไม่เคยเป็นมาก่อน อา องค์กรอิสระผู้
ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไม่ใช่ฝากหรอกเราประชาสัมพันธ์ให้ทราบเลยว่าอ่าผู้สมัครนายกอบตตอนนี้สองท่านชัดเจนเริ่มเริ่มเริ่มมีให้เห็นในสื่อโซเชียล
อา Social อืม
แล้วก็บางท่านมีความคุ้นเคยกับพื้นที่บางท่านก็เป็นหน้าใหม่ที่เป็นผู้ท้าชิง
อืม ๆ อืม
หรือครั้งนี้อาจจะเป็นผู้ท้าชิงทั้งคู่ไปติดตามดูในโซเชียลได้
อืม ใช่ๆ
หรือเราจะบอกเขาเลยไหมว่าใครไม่ไม่ตื่นเต้นเดี๋ยวเทปหน้าค่อยมาบอก
ๆๆก็ เออ ๆ ๆใช่ ๆ เพราะว่าตรงนั้นมันก็คงจะใกล้มาก ๆ แล้ว
ท่านต้องแยกอย่างนี้นะครับการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยหรืออบจเนี่ย
อืม จังหวัด ครับ อืม
จะหน้าที่บริบทของอบจ
อืม
คล้ายๆกับเทศบาล
อืม
แต่พื้นที่เขาจะเป็นทั้งจังหวัด
จังหวัด มีทั้งฝั่งพระสมุทรเจดีย์
ท่านต้องแยกให้ออก
แล้วก็ฝั่งเมือง
ใช่เรากำลังจะบอกว่าเดี๋ยวบางคนอุ้ยเรื่องเยอะไม่เห็นทำอะไรเลยดูแล้วไม่ทำอะไรท่านแยกอ่อนว่าอันนั้นคือเทศบาลหรืออบจ
อืม อา
ขอบเขตของอบจเขามีอยู่ในการพัฒนาเขาอาจจะขมวดภาพรวมทั้งจังหวัด
ๆ ครับ อืม
มาช่วยในการอุดหนุนดูแลเพิ่มเติมลงไปต้องบอกอบจอบจเนี่ยเขาไม่มีพื้นที่ไม่มีพื้นที่ที่ว่าไม่มีอ่าเป็นสี่ตำบลห้าตำบลอะไรแบบเทศบาลบางปูเขาไม่มีแต่คือทั้งจังหวัดเนี่ยอำนาจในหน้าที่ในการดูแล
อือ ๆ ๆๆ อือๆๆ ๆ อืม อืม
สิ่งที่เขาดูแลได้เนี่ยคือภาพรวมการอุดหนุนช่วยเหลือโรงเรียน
ภาพกว้าง
วัด
อืม
อ่าแล้วก็สาธารณูปโภคโดยโดยกว้างเทศบาลไหนอบตไหนงบประมาณไม่พอเขาสามารถลงไป
ใช่ อืม ช่วยอุดหนุน
ช่วยอุดหนุนได้นะแล้วก็ดูว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยสี่ปีก็อย่างที่เราบอกก่อนหน้านี้ว่าอันนี้เวลาเป็นสั้นสี่ปีอยู่กับเขาคุณก็ต้องเลือกคนที่มีวิสัยทัศน์นโยบายที่ดีตอบโจทย์กับของท่าน
อืม ใน เออ อาๆๆ อา อืม
ท่านชอบคนไหนท่านก็กาคนนั้น
เราพูดได้นะ ถ้าเราพูดถึงนายกคนที่กำลังจะหมดวาระเนี่ย คือ
ก็พูดได้เลยเพราะว่านายกนันทิดา
คือใครนะ อ๋อ ท่านนันทิดาแก้วบัวสาย
แก้วบัวสาย นายกอบจเพราะว่าเราพูดได้เพราะเราเป็นสื่อเราก็ต้องขอพูดนะครับถ้าเกิดเราไม่พูดคนอื่นเขาก็พูดอยู่ดี
อืม อืม ๆ ก็ท่านกำลังจะหมดวาระในไม่
วันที่สิบเก้าธันวานี้ท่านหมดวาระแล้ว
ไม่กี่ อาจะไม่กี่วันแล้ว
อีกแค่ไม่กี่วันนั้นนี่ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวจวนตัวมากๆแล้วนะครับมันต้องกลับมาอยู่ในภวังค์ที่ต้องตื่นตระหนกตกใจกับการเลือกตั้งทุกครั้ง
อืม อือ ๆ ๆ อืม อืม
เพราะว่าทุกอย่างสี่ปีที่ผ่านมาคนที่เป็นเจ้าเก่าเจ้าเก่าไหมใช่ว่าเจ้าเก่าได้ไหม
อืม อา เจ้าเก่า ชุดเก่า
พัฒนาว่าอย่างไรชุดเก่า
อืม
ซึ่งก็ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวสมุทรปราการช่วยกันพิจารณานโยบายดีๆวิสัยทัศน์ดีๆสำหรับ
อืม
คนไหนก็ได้ที่ท่านเลือกและท่านถูกใจนโยบายของเขานะครับ
อืม เป็น เป็นสิ่งที่ต้อง เราต้องรับร่วมกัน
อืม
อืม รับร่วมกันว่าสุดท้ายเสียงส่วนใหญ่จะเลือกคนกลุ่มใดเข้าไปบริหารใดๆก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายเมื่อเลือกเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการ
อืม
ในการที่จะทำให้เกิดสร้างหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยทุกอย่างก็อยู่ที่ว่ามันไม่ได้มีแค่นายกอบจ.อย่างเดียว มันก็จะมีสมาชิกสภาจังหวัด
ใช่
ด้วยอ่านั่นแหละค่าย
สจ
หัวก็คือนายกอบจ.แต่เราก็ต้องเลือก
ที่ท่านเรียกกันสจสั้นๆน่ะ
สจ. สจ.สจ.เนี่ย
สามสิบหกเขต
เข้าไปเป็น
อืม สามสิบหกคนเป็นตัวแทนของท่าน
ไปยกมือว่าโครงการใดเหมาะสมท่านก็ต้องเลือกเลือกคนดีที่มีวิสัยทัศน์และมีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงและพัฒนาชุมชนเอ้ยไม่ใช่จังหวัดของท่านเนี่ยจังหวัดของเราเนี่ยจะไปในทิศทางไหน
อ่า ต้องบอกว่ามัน มันเป็นอะไรที่เดี๋ยวนี้มันด้วยการมองวิสัยทัศน์ของผู้นำเนี่ยมันก็ชัดเจนนะ
อืม ใช่
มันจะทำให้เราเกิดความจูงใจรู้ว่าเฮ้ย
รู้เลยแหละ อืม
พรรคนี้ค่ายนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อืมไปทางไหน
ไปทางไหนมีอะไรคิดอย่างไรกับสมุทรปราการ
คิดยังไงอืม อืม
แล้วสิ่งที่เขาคิดเนี่ย มันสามารถทำได้จริงให้มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
อืม อืม
อันนั้นท่านไม่ต้องกังวลนโยบาย ถ้าเกิดท่านถูกใจเนี่ย เขามีวิธีการขั้นตอนการตรวจสอบของเขาถ้าเกิดทำไม่ได้เนี่ย
อืมถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เขาก็จะโดนคดีอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปอ่าประมาณนี้
อืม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 ทำดีก็ต้องได้ดีแหละครับนะ
ประมาณนี้